สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาดูอุปกรณ์การถักวันนี้กันนะคะ เป็นกระเป๋าทรงน้อยหน่าที่มินเคยถักไว้หลายๆใบนะคะ มินจะใช้เข็มเบอร์ 7/0 นะคะ เทียบเท่า 4 มิลในการถักนะคะแล้วก็ใช้คัตตอนจัมโบ้เส้น 3 มิลแบบนี้นะคะ ใบนี้จะถักเป็นสีกากีเข้มรหัส 806 นะคะ ไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ แถวแรกนะคะ มินจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด 12 โซ่นะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะเป็นทรงน้อยหน่านะคะ มินแนะนำให้ลองถักหลวมๆดูนะคะ งานจะสวยกว่าเม็ดน้องจะฟูสวยนะคะ 2 4 6 8 9 10 11 12 ถัก 2 โซ่หลวมๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะถัก x วนกลับนะคะ โดย x วนกลับหลักแรกหลักนี้นะคะ x วนกลับหลักแรกหลักนี้นะคะ ให้ใส่ x ไปทั้งหมด 2 หลักเลยค่ะ 1 2 ใส่ x ไป 2 หลักในหลักเดียวกันแบบนี้นะคะ ตรงนี้ได้ 2 แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหลักต่อหลักนะคะ ใส่ x ไปทั้งหมดหลักต่อหลักนะคะ อย่างที่มินบอกตอนแรกเลยค่ะว่าใบนี้มินจะถักแบบหลวมๆนะทุกคน ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ น้องจะได้ออกมาสวยนะคะ ถ้าแน่นมากเม็ดน้อยหน่าน้องอะค่ะ จะฟูแล้วไม่ มันจะไม่ฟูน้องจะรีบไม่ แล้วทำให้ไม่สวยนะคะ มินถักจนมาถึงหลักนี้ ส่วนหลักสุดท้ายเหมือนมุมนี้เลยค่ะ ก็คือใส่ x ไป 2 หลักในหลักเดียวกันนะคะ เท่ากับว่าแถวนี้นะ จะมี x ตรงมุมแรกกับ x ตรงแถวหลักแรกกับ x หลักสุดท้ายมี 2x นะคะ ต่อไปนะคะ ถักโซ่ 2 นะคะ ถักโซ่ 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงในหลักเดียวกันนะ ลงในหลักแรกตรงนี้เลยนะคะ ลง x เข้าไปนะคะ 1 แล้วก็ลง x เข้าไปอีก 1 เป็น 2 นะคะ หมุนมุมฝั่งนี้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของเม็ดฟูๆของน้องแล้วนะคะ บางคนก็เรียกว่าเม็ดข้าวโพดนะ แต่มินไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร มินเรียกเป็นตุ่มแล้วกัน ก็ถัก F ลงไปนะคะ เกี่ยวขึ้นมาแค่หลักเดียวนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ในหลักเดียวกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 3 ครั้งในหลักเดียวกัน พอมี 4 ห่วงแบบนี้รวบเลยค่ะ แล้วก็ลง x ในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ ทำสลับกันแบบนี้จนครบแถวเลยค่ะ แถวต่อไปทำตุ่มให้น้องนะคะ เกี่ยวแค่หนึ่งยังไม่ต้องปลดนะคะ เกี่ยวแค่หนึ่งยังไม่ต้องปลดทั้งหมด3หลักนะคะ มีจนครบ3หลักแบบนี้ หรือว่ามี4ห่วงแบบนี้ ค่อยรวบแล้วก็ถัก x หลักถัดไปเลยค่ะ หลักถัดไปก็จะทำสลับสลับกันแบบนี้นะคะ ตุ่มน้องก็จะอยู่ในฝั่งนี้แบบนี้เลยนะคะทุกคน ทำสลับไปจนครบแถวเลยนะคะ เกี่ยว1ครั้งยังไม่ต้องปลด เกี่ยวอีก1ครั้งยังไม่ต้องปลด เกี่ยวครั้งที่3แล้วก็ยังไม่ต้องปลดจนเหลือ4ห่วง เกี่ยวแล้วก็หลัก ถัดไปใส่ x แบบนี้ค่ะ หลักถัดไปก็เกี่ยว3ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ทำจนครบแถวเลยนะคะ แถวนี้ตุ่มน้องจะมีทั้งหมด6ตุ่มนะคะทุกคน ถ้าใครทำไม่ถึง6ตุ่มแสดงว่าผิดนะคะ ให้เริ่มใหม่ได้เลย ทำไปนับไปนะคะ เราจะได้ไม่หลงนะ อันนี้จะเป็นตุ่มหลักสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้มินนั่งถ่ายคลิปหน้าบ้านอาจจะมีเสียงรถไม่แน่ใจว่าทุกคนจะฟังเข้าใจไหมนะคะ หลักสุดท้ายนะ ตรงนี้ให้ใส่ x 2หลักนะคะ ทุกคนเหมือนกับตอนเริ่มแถวเลยค่ะ เหมือนกับตอนเริ่มแถวตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราใส่2ในช่วงแรก ช่วงสุดท้ายเราก็ใส่ 2x เหมือนกัน ต่อไปนะคะ เริ่มแถวใหม่ก็จะถัก2โซ่เหมือนกันทุกแถวเลยนะคะ การเริ่มแถวใหม่คือถักโซ่2แถวเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ แถวต่อไปเราจะถัก x ลงไปทุกแถว แต่ว่า หลักแรกกับหลักที่2ใส่ x ลงไปทั้งหมด2ครั้ง ทั้ง2หลักเลยค่ะ 1 2 ครบแล้ว อีกหลักหนึ่งก็ใส่ x ลงไปอีก2เท่ากับว่าตรงนี้มี x มี x ที่อยู่ในหลักเดียวกัน2ครั้งนะคะ ที่เหลือจะเป็น x หลักต่อหลักเลยค่ะ x หลักต่อหลักจนถึง แถวสองหลักสุดท้ายก็คือทำเหมือนฝั่งนี้เลยค่ะ 2หลักสุดท้ายใส่ x ไป2ครั้งทั้ง2หลัก ให้เหมือนกันทั้ง2มุมตรงนี้นะคะ ทั้ง2มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้จะเหมือนกันนะคะ ที่เหลือเป็น x หลักต่อหลักเลยค่ะ อันนี้เป็นการถัก x นะคะ ขั้นลายน้องตุ่มนะ มินไม่รู้ว่าคนอื่นอาจจะเรียกอย่างอื่น มินก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้เราเหลือสองหลักสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ x เข้าไปนะคะ2หลักนะคะ ในหลักเดียวกันนะ หลักแรก2หลักสุดท้ายก็2ค่ะ จบแถวนี้แล้วค่ะ อันนี้เราจะได้น้องตุ่มมาทั้งหมด2 4 6 6 ตุ่มแล้วนะ ขึ้นแถวใหม่โซ่2เหมือนเดิมค่ะ โซ่2ทุกแถวเลย ส่วนตรงตุ่มนะคะ แถวแรกหลักแรกเราจะใส่ 2x ไปเสมอเสมอ ตรงที่เป็นแถวตุ่มนะ แล้วเราค่อยทำตุ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ การทำตุ่มทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เกี่ยว3อย่าเพิ่งปลดนะคะ เกี่ยวให้ครบ3แล้วค่อยปลดทีเดียวแบบนี้ แล้วก็ถัก x หมุนถัก x 1แล้วก็ทำตุ่มต่อเลย ทำตุ่มแบบนี้ต่อเลยทุกคนทำแบบนี้ให้ครบทุกๆหลักเลยนะคะ แถวนี้นะคะน้องจะต้องมีตุ่มทั้งหมด9ตุ่มค่ะ เดี๋ยวมินจะเอาแผ่นที่มินถักเสร็จแล้วมาอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนะคะทุกคน เพราะว่าค่อนข้างเข้าใจยากค่ะ กว่ามินจะทำได้เป็นกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ ใช้เวลาหลายใบมากเลยค่ะ ยิ่งใบแรกแบบสับสนไปหมดเลย เดี๋ยวถักเดี๋ยวรื้อ เดี๋ยวถักเดี๋ยวรื้อ ขอให้ทุกคนใจเย็นๆกันนะคะ ถ้าเกิดดูคลิปมินไปแล้วก็จดตามภาษาของตัวเองไปได้เลยนะ จดใส่กระดาษไว้ค่ะทุกคน เราจะได้ไม่ลืมนะคะ ขนาดทุกวันนี้มินยังดูโน้ตดูกระดาษที่มินจดไว้อยู่เลยค่ะ จดให้เป็นภาษาของตัวเองไปได้เลยค่ะ เข้าใจแบบไหนก็จดไปเลยนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตรงนี้เลยนะคะ แถวนี้นะคะ มินถักน้องตุ่มมาจนครบ9แล้วค่ะ 2 4 6 8 อันนี้อันที่9อันสุดท้ายนะคะ ต่อไปเราจะลงหลักสุดท้ายตรงนี้ก็คือเหมือนกันทุกมุมเลยค่ะ ใส่ x ลงไป2ครั้ง ทุกๆมุมทุกๆการจบแถว แล้วก็ทุกๆการขึ้นแถวนะคะ ขึ้นแถวก็ใส่2จบแถวก็ใส่2ต่อไปขึ้นแถวต่อไปก็เหมือนเคยค่ะ ที่มินบอกต้องโซ่2ทุกๆแถวนะคะ แถวนี้จะเป็นการถัก x วนรอบน้องตุ่มนะคะ จะสลับกันไปแบบนี้ค่ะ จะเป็นน้อง x แล้วก็น้องตุ่ม น้อง x น้องตุ่ม ซึ่งในแถว x 2หลักแรกให้ใส่ x ทั้ง2หลักก็เท่ากับ v หลักแรกกับหลักที่2ก็คือการใส่ v v ก็คือการใส่ x ไป2หลัก2หลักนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น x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  หลักต่อหลักต่อหลัก จนมาถึง2หลักสุดท้าย ตรงนี้ก็ใส่ x เข้าไป2ตรงนี้ x ใส่เข้าไป2เท่ากับว่าหลักสุดท้ายกับรองสุดท้ายนะคะ ใส่ v ไปอีก2หลัก มุมนี้กับมุมนี้ถักเหมือนกันนะคะ ตรงมุมนี้กับมุมนี้ถักเหมือนกันที่เหลือ x หลักต่อหลักทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนสลับกันนะคะ สลับกันจนได้เป็นแผ่นมาตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยในช่วงตรงเนี้ยก็คือจะหลักต่อหลักแล้ว แต่ทุกคนทำแบบนี้ค่ะ สลับมาจนให้ได้น้องตุ่มทั้งหมด 18 แถวก่อนนะคะ แถวแรกนะคะ จะมี 6 ตุ่ม แถวที่2นะคะ จะมี 9 ตุ่ม แถวที่3นะคะ จะมี 12 ตุ่ม แล้วก็แถวที่ 4 จะมี 15 ตุ่มนะคะ แถวที่ 5 จะมี 18 ตุ่มนะคะ 1 2 3 4 5 นี่จะถักมาถึงตรงแถวที่ 5 ตรงนี้นะคะ จะมี 18 ตุ่ม เดี๋ยวมินนับให้ดู 2 4 6 8 10 12 14 16 18 มินจะนับแถวอะแค่ตรงตุ่มนะ ตรง x มินไม่ได้นับนะทุกคน แล้วเดี๋ยวทุกคนกลับมาเจอตรงกันตรงท่อนนี้นะคะ ตรงช่วงท่อนนี้นะคะ จะถักซ้ำกันเหมือนเดิมทุกแถวแล้วค่ะ ท่อนนี้จะง่ายแล้วค่ะทุกคนค่ะ ส่วนหลักการนะคะก็คือหลังจากแถวนี้ขึ้นไปนะคะ ตรงแถว x อะเหมือนเดิมเหมือนกันทุกครั้งเลยคือ หัวมุมกับท้ายมุม 2 หลักแรกให้ใส่ v 2 หลักขั้นขั้นขั้นไป ส่วนตรงน้องตุ่มนะคะ ให้ใส่ตรง ให้ใส่ตรง หลักแรกตรงตุ่มกับหลักสุดท้ายตรงตุ่มเป็น 2x ก็คือใส่ v ตรงมุมใส่ v ตรงมุม สลับสลับสลับไปจนลูกค้าได้แถวที่ 5 ได้ทั้งหมด 18 ตุ่มนะคะ แล้วเรามาเจอกันนะ ตอนนี้นะคะมินก็ถักจนมาถึงน้องตุ่มมาได้ 5 แถวแล้วนะ อันนี้แถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 แถวที่ 5 นะคะ ซึ่งแถวที่ 5 ต้องมีน้องตุ่มทั้งหมด 18 ตุ่มนะ มินถักมาได้ 18 ตุ่มแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการถักช่วงนี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะ ถักเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตุ่มที่ 9 ถึงตุ่มที่ 15 เลยนะคะ เดี๋ยวมินจะมาถักให้ดูนะคะ ขึ้นแถวต่อไปนะคะ จะน้องตุ่มจะเป็นน้องตุ่มแถวที่ 6 นะคะ โซ่ 2 เหมือนทุกๆแถวเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ มินจะนับน้องตุ่ม 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 แถว 5 แถวแบบนี้นะคะ จะไม่ได้นับลาย x ด้วยนะคะ ที่เป็นนับแถวนะ ต่อไปนะคะ แถวเนี้ยพอได้น้องตุ่มทั้งหมด 18 ตุ่มแล้วนะคะ แถวนี้นะคะเราจะถัก x หลักต่อหลักไม่ได้เพิ่มหลักแล้วนะคะ ถัก x นะคะ หลักต่อหลักนะคะ ไม่มีการเพิ่มแล้วนะทุกคน เราจะถัก x นะคะ ทุกหลักลงไปในนี้นะคะ ทุกหลักเลยนะคะ หลักนี้หลักนี้หลักนี้ จนสิ้นสุดตรงนี้แล้วกลับมาเจอกันนะคะ อันนี้มินก็ถัก x มาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ หลักสุดท้ายก็เหมือนเคย ก็อย่างที่มินอธิบายเลยค่ะ ไม่ต้องเพิ่มแถวแล้วนะคะ ทั้งหลักสุดท้ายและหลักแรกนะคะ ต่อไปจะเป็นการขึ้นแถวใหม่โซ่2เหมือนเคยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็จะ x เดียวแล้วนะคะ จะใส่ไปแค่ x เดียวในหลักแรกนะคะ จะไม่เป็น 2x แล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราจะทำให้ตัวตรงนี้เป็นตัวกระเป๋าเท่ากันขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ทำน้องตุ่มขึ้นมาเลยค่ะ ทำเหมือนเคยเลยค่ะทุกคนสลับกันไปสลับกันมานะคะ แล้วก็ x หลักถัดไปหลักถัดไปก็เป็นน้องตุ่ม ทำแบบนี้สลับสลับไปนะคะจนกว่าจะครบแถวเลยค่ะ ทุกคนกลับไปทำให้ครบแถวนะคะ แถวนี้นะคะน้องตุ่มจะได้ทั้งหมด19ตุ่มนะ แล้วกลับมาเจอกันตอนถึงหลักสุดท้ายนะคะ มินจะถักน้องแถวต่อไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็โซ่2นะคะ แล้วก็ถัก x ทุกหลักเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ถัก x หลักต่อหลักไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ตั้งแต่น้องตุ่มแถวที่6นะคะ ถักไปนะคะ จนได้น้องตุ่มครบ15แถวนะทุกคน คือตรงนี้ก็จะเป็นลาย x ขั้นหลักต่อหลักก่อนที่จะถักน้องตุ่มใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มแถวแล้วค่ะ แถวตรงนี้จะเท่ากันทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่น้องตุ่มแถวที่6จนถึงน้องตุ่มแถวที่15นะคะ ลายจะเท่ากันหมดเลยค่ะ ลายจะขึ้นตรงไปนะคะ จะเป็นแถวตรงเลยค่ะ เดี๋ยวมินจะให้ดูแผ่นที่มินถักเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแถวที่1 2 3 4 5 ตั้งแต่แถวที่6นะคะ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 จนช่วงนี้ค่ะ ก็คือจะถักเหมือนกันเท่ากัน แต่ช่วงลายตรงเนี้ยมันลูกค้าเห็นลายไหมคะ เหมือนกับว่าลายเม็ดตรงเนี้ยจะไม่ได้ตรงกันทุกแถวนะคะ เม็ดจะไม่ตรงกันนะคะ แต่จะเป็นการเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็คือต้องสังเกตตรงนี้ค่ะ ตุ่มแรกที่ขึ้นนะคะ ตรงเนี้ย x เดียว พอแถวที่2ตรงเนี้ยจะเป็น 2x ค่ะ แล้วค่อยตุ่มนะ แถวเนี้ยค่ะจะเป็น 2x แล้วค่อยมาถักตุ่มนะคะ แล้วก็ตอนจบก็จะเหลือ 2x นะคะ แถวถัดไปค่ะ แถวถัดไปก็จะฝั่งนี้ จะขึ้นต้นด้วย 1x จบ 1x แถวต่อไป 2x จบ 2x แถวต่อไป 1x สลับสลับสลับตรงตุ่มกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนขึ้นต้นน้องตุ่มตรงนี้นั่นเองค่ะ ที่จะต่างกันนะคะ ในแต่ละแถวเพื่อที่จะให้ลายของน้องนะคะ เฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมินจะลองทำให้ดูอีกหนึ่งแถวนะคะ มินจะมาถักน้องตุ่มให้ดูอีกหนึ่งแถวนะคะ ว่าถักให้ลายเฉียงกันอ่ะจะต้องทำยังไงนะคะ คือแถวที่เป็นตัวตรงเนี้ยเราแค่ 1x ในหลักนี้แค่ 1x ใช่ไหมคะ แถวนี้นะคะจะเป็น 1x 2x หลักถัดไป2หลักแบบนี้แล้วค่อยทำน้องตุ่มค่ะ เราค่อยทำน้องตุ่มนะคะตอนจบแถวก็จะเหลืออีก 2x นะคะก็จะคือจะถักสลับขั้นกันไปแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะมี 2x เว้นแบบนี้นะคะลายตรงนี้กับน้องก็จะไม่ตรงกันแล้วค่ะก็จะเป็นลายเฉียงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แถวตุ่มแรกตรงนี้อยู่ตรงนี้แต่ตุ่มที่2เราจะอยู่ขั้นระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ตรงตุ่มตรงนี้ต้องขั้นกันตลอดนะคะก็คือ ตุ่มนี้1ใส่ x 1ตุ่มนี้ใส่ x 2หลักสลับกันไปทุกแถวนะคะแล้วน้องจะเฉียงขึ้นไปค่ะทุกคนไปถักน้องตุ่มนะคะให้ได้ทั้งหมด15แถวรวมตั้งแต่แถวแรกเลยนะคะแล้วกลับมาเจอกันในส่วนของสายนะคะ
ตอนนี้นะคะมินก็ถักมาจนถึงได้ตัวกระเป๋าตรงนี้แล้วค่ะต่อไปจะถักสายสองฝั่งข้างๆตรงนี้นะคะให้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน สายทุกคนอาจจะแบบว่า สับสนนิดนึงนะแต่มินแนะนำว่าไม่ต้องคิดมากค่ะทุกคนทุกคนแค่ถักให้มันไล่ระดับขึ้นไปนะคะให้มีตุ่มน้องนะคะทั้งหมด2 4 6 8แถวแถวแรกจะมี2 4 6 8แถวที่2จะมี7แถวที่3จะมี5 4 3 2 1แล้วก็1ทุกคนทำแบบนี้ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปคิดมากถึงหลักมันนะคะขอแค่ให้มี8แถวตรงนี้ให้ครบก็พอค่ะมาเริ่มถักกันเลยนะคะตรงนี้เราก็มาต่อด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานถัก x นะคะ ถัก x ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นส่วนของสายแล้วนะคะทุกคน ถัก x ไปทุกหลักเลยนะคะให้ได้ 18x ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทุกคนถักหลวมๆนะคะไม่ต้องถักแน่นนะ13 14 15 16 17หลักสุดท้าย18ค่ะ แล้วหลักนี้นะคะให้เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่2พลิกชิ้นงานกลับเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มินจะไม่ได้ลงใน x นี้นะคะ แต่จะไปลงใน x นี้แทนค่ะ 1x แล้วทุกคนก็ทำน้องตุ่มสลับเหมือนเดิมเหมือนกับลายกระเป๋าตรงนี้ได้เลยค่ะทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ถักน้องตุ่มสลับกับลาย x ไปนะคะ ให้ครบจนจบแถวเลยค่ะ ทุกคนกลับไปทำน้องตุ่มมานะคะ จนครบแถวแล้วกลับมาเจอกันนะคะ อันนี้มินถักจนมาถึง ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้จะเหลือ2หลักให้ใส่ x ทั้ง2หลักเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครถักมาแล้วเหลือ x 1หลักก็ลง1หลักไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ เราแค่ให้น้องตุ่มนะคะ มีให้ครบ8แถว8ตุ่มก็พอนะคะ ในแถวนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ โซ่2ขึ้นมา แล้วก็ถัก x กลับไปนะคะ ถัก x กลับไปนะคะ จนกว่าจะถึงชุดตรง จนกว่าจะถึงหลักตรงเนี้ยทั้งหมด6หลักนะคะ ถัก x กลับไปเลยค่ะ ของมินน่ะ มินจะแบบว่าไม่ได้จำเป็นหลักการมากว่าแถวเนี้ยต้องมี x กี่หลักนะอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีเราก็เพิ่มขนาดของกระเป๋าไปใช่ไหมคะ นี่แถวนี้มินก็จะดูว่าเหลือ6หลักหรือยัง 1 2 3 4 5 6แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปอีกหลักหนึ่ง ทำไมมินถึงเหลือตรงนี้ไว้6 เพราะว่าตรงนี้ต้องรวบเข้าหากันค่ะ ก็คือถัก A นะคะ 2หลักนี้รวบเข้าหากัน1ครั้ง 2หลักนี้นะคะ 2หลักนี้รวบเข้าหากันอีก1ครั้ง ตรงนี้ต้องรวบเข้าหากันนะคะ ทั้งหมด3ครั้งค่ะ ก็เลยเหลือไว้6นะคะ หลักนี้กับนี้รวบเข้าหากัน1ครั้งนะคะ นี่การรวบเข้าหากันนะคะ เกี่ยว2ครั้งแล้วค่อยรวบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แถวต่อไปโซ่2ค่ะ โซ่2แล้วแถวนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำน้องตุ่มค่ะทุกคน ถัก x สลับกับลายน้องตุ่มไปเลยนะคะ ถัก x สลับกับลายน้องตุ่มจนจะจบแถวแล้วค่อยกลับมาเจอกันนะคะ นี้มินทำน้องตุ่มมาครบแล้วนะคะ ต่อไปจะถักลาย x กลับไปนะคะ อันนี้ลาย x กลับไปเมื่อแถวนั้นที่มินถักลาย x ใช่ไหมคะ มินจะมีการรวบแถวตรง6หลักสุดท้ายนะคะ ส่วนแถวนี้นะคะ จะเป็นการรวบ6หลักสุดท้ายเหมือนกับครั้งแรกเลยค่ะ ก็คือตรงนี้จะเหลือไว้6นะคะ 1 2 3 4 5 6 อ่ะ มินใส่ x ไปอีก2นะคะ มินไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเข่งเกินนะคะ ตรงสายนะคะ แค่แบบว่า เอาให้มันถูกหลักให้มันโค้งเข้าหากันสวยๆก็พอแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ มินก็รวบ6หลักให้เหลือ3เหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่2เราก็ถักลาย x นะคะ ถักลาย x กับน้องตุ่มสลับไปจนจบแถวเลยค่ะ มาลาย x แถวถัดไปแล้วนะคะทุกคน แถวนี้นะคะ ลง x หลักต่อหลักเช่นเคยเลยค่ะ แต่นะคะ ตรงท้ายจะรวบไว้ให้เหลือแค่2หลักเท่านั้น เท่ากับว่าตรงนี้จะเหลือแค่4นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ถักมาอีก 1 2 3 4 โอเค เราก็จะถักอีกมาแค่4นะคะ อย่างที่มินบอกเลยค่ะ มันสำคัญตรงลาย x ตรงนี้เลยค่ะ ตอนเวลาเราลดหลักน่ะ นี่ อันนี้มินจะลดแล้วนะ รวบอันนี้เป็น1รวบอันนี้เป็น2แถวนี้จะรวบเหลือแค่2เท่านั้นนะคะ จะไม่ได้รวบเป็น3เหมือน2แถวแรกแล้วนะ ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ ถัก x สลับกับน้องตุ่มไปจนจบแถวเลยค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปของต่างประเทศแล้วสับสนนะคะมินแนะนำแบบนี้เลยค่ะว่ามันจะได้ง่ายค่ะ ไม่ต้องไปคิดถึงหลักมากค่ะ แถวนี้นะคะ มินจะรวบนะคะ มินจะรวบหลักสุดท้ายให้เหลือแค่1นะคะ แล้วก็ถักมาอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ น้องตุ่มค่ะ น้องตุ่มถักเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ เรื่องจำนวนตุ่มไม่ต้องคิดมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามินเคยหัดถักช่วงแรกๆอ่ะ มินไปกังวลเรื่องตุ่มไปหน่อยนะคะ ขอแค่ครบ8แถวทั้งสองข้างนะคะ ก็พอแล้วค่ะ จะบางแถวอาจจะได้2บางแถวอาจจะได้3ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ตรงสายมีครบ8แถวก็พอค่ะ ต่อไปนะคะ จะรวบให้เหลือ จะรวบ x ตรงนี้นะคะ ให้เหลือ1หลักนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็คือเหลือไว้2หลักสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็รวบ อย่างที่มินแจ้งไว้เลยค่ะ สำคัญตรงลาย x ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถักน้องตุ่ม 1 2 3 1 อ่ะ มินถักผิดนะคะ แถวนี้ต้องสลับเป็นรวบ2นะคะ เอาใหม่นะทุกคน ตรงนี้มินต้องรวบเป็น2หลักนะคะ ให้แถวเนี้ยเหลือแค่1ตุ่มนะคะ โอเค แล้วก็ทำลายตุ่มเหมือนเดิมเลย ส่วนลายตุ่มตรงนี้ทำเหมือนกันทั้ง2แถวเลย ตรงนี้จะเหลือ1ตุ่ม ทั้ง2แถวเลยทุกคน อันนี้เหมือนกันเลยนะคะ โซ่2ขึ้นไป อันนี้เหมือนกันจ้ะ อันนี้หลักต่อหลักเลยนะคะ ไม่ลดแล้วค่ะ อันนี้ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แถวนี้แถวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือแถวสุดท้ายจะมีน้องตุ่มทั้งหมด2แถวนะคะ แล้วก็ปิดจบแถวนะคะ ตัดไหมออกได้เลย แล้วทุกคนกลับไปถักอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเหมือนแถวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดปลายไหม แล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อย แล้วกลับมาเจอกันในส่วนของขอบตรงนี้นะคะ